ข้าราชการส่งฟรีคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับก็ ไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพนะเราก็ส่งให้หมดลูกค้าจะมาดูรถที่ร้านและขากลับไม่มาดูไม่รับก็จะให้ส่งก็ไปส่งได้หรือว่าจะไม่ดูทั้งมาทั้งกลับก็ส่งได้เพราะตรงปกแน่นอน นะครับส่งฟรีคลองสามวาส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บไว้ถ้าใครชอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับมา แม็กไม่โอ้โหเวียดนา โอ้ย นะครับก็รถทุกคันนะครับก็จะได้เสื้อไป นะครับได้เสื้อหนึ่งคันก็ ซื้อรถแถมเสื้อเอาเสื้อจะแพงหน่อยตัวละสามสี่แสน นะครับความในทำสะอาดเรียบร้อยแล้ว นะครับมีที่ล็อกเด็กล็อกเด็กให้เรียบร้อยนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ นะครับไฟท้าย นะครับเซ็นเซอร์หลัง นะจ๊ะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูการอุปกรณ์อุปกรณ์เราไปให้ครบไหมครับ นี่ครบหมดนะ ยางสำรองสำรองมีครบหมดก็คืออันนี้ก็คือเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นว่าเฮ้ยรถไปแล้วมันมีครบของครบหมดนะ นะครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้าน นี่ครับน็อตหน้านะครับ เบาะไฟฟ้า cruise control พวงมาลัย multi รถโคตรถูกเลย ห้องเครื่องแจ่มโบ๊ะ ห้องเครื่องห้องเครื่องห้องเครื่อง นะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ภาษีต่อไม่แล้วหกเจ็ด ภาษีต่อไม่แล้วนะครับหกเจ็ดก็ ใครที่อยากได้แบบนี้ก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ของแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันว่ารถมีออปชั่นอะไรบ้างปะ นั่งหลังนั่งหลัง นะครับก็วิทยุนะครับก็เล่นได้ เอฟ เอ็ม นี่ครับ เอฟ เอ็ม นะ ก็ภาพชัดเสียงชัดเนาะ เดี๋ยวเอาขึ้นดีๆก่อน นะครับเอาขึ้นดีๆ เสียงชัดนะโอเค นะครับ กล้องถอย นะครับใช้ได้ นะครับเนวิแมปใช้ได้นะครับระบบแอร์เย็นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเกียร์เกิดเต็มสูบอ่ะคราวนี้เรามาดูตัวนี้สำคัญที่สุดก็คือกระจกสี่บาน นะครับเปิดปิดได้บางคนบอกว่าเฮ้ยกระจกสี่บานก็คือผมละเอียด กระจกข้างพับครับกระจกหูช้างพับข้างได้ คือผมเป็นคนทำงานละเอียดนะครับก็ประตูเปิดปิดได้ทุกอย่างต้องใช้ได้หมดคือเรานิสัยเป็นแบบนี้ผมค่อนข้างละเอียดกับการกับการซื้อรถขายรถเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ออกกับเราไปได้โดยเบื้องต้นในพื้นฐานต้องใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับก็ถ้าใครสนใจแบบนี้ มาจัดกันได้นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บเก็บแวตนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับติด บี ที เอส ศรีอุดมทางออกสาม มาไม่ถูกก็พิมพ์ Google Map เรื่องรถไว้ใจพี่เสือถูกอยู่แล้ว นะครับมาไม่ถูกก็พิมพ์ Google Map เรื่องรถไว้ใจพี่เสือมาถูกแน่นอนนะครับ สีศรีอุดมทางออกสามชัดเจนเลย บี ที เอส ศรีอุดมสายสีเหลืองป้ายหน้าร้านมีร้านเดียวสาขาเดียวหน้าผม TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัว ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัวอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ